เสร็จแล้วก็มาวัดคอนะครับ อุปกรณ์ก็คือตัวนี้นะครับ อุปกรณ์ปาดก็จะเป็นตัวนี้ครับ ตะไบช่างเนี่ยแท่งตัวนี้นะครับ จะใช้เจ้าแท่งเหล็กตัวนี้ นี่เจ้าตัวนี้นะครับ เอาไว้เขาเรียกว่าตัวทำ radiant สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่channel ของ nine Bas Music นะครับสำหรับวันนี้เนี่ยผมจะมารีวิว สอง อย่างภายในคลิปเดียวกันนะครับ วันนี้ก็จะรีวิวเจ้ากีตาร์ตัวนี้ด้วยนะครับ นั่นก็คือ Fender Richie Sambora นะครับ แล้วก็อีกอันนึงก็เป็นวิธีการรับ service ของผมนะ เรื่องของการทำ fret อะไรแบบนี้นะครับ level ปาด fret อะไรเงี้ย ซึ่งต้องเรียนตามตรงว่าสำหรับคลิปนี้ส่วนตัวผมจะทำเก็บไว้เองด้วยนะครับ เพราะว่าผมจะยกเลิกการรับ service ในเรื่องของงานช่างประเภทนี้แล้วนะครับ จะรับ pre-order อย่างเดียวละ ผมไม่ค่อยมีเวลาแล้วนะครับ จะยกเลิกประมาณช่วงมีนานี้เลยคลิปนี้ก็เลยเดี๋ยวรีวิวกีตาร์เอาไว้ท้ายแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายเรื่องของการแบบรับประกันงาน fret ยังไงบ้างนะเพื่อเพื่อนๆคิดจะลองทำเองก็ได้นะครับ แต่ว่าเรื่องนี้ผมจะยกยอดให้ทางช่างโดยเฉพาะจะดีกว่านะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเรื่องของการรับประกันงาน fret ต้องเรียนตามตรงว่ากีต้าร์จีนมาแทบจะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ต้องทำ fret แทบจะทั้งนั้นเลยนะครับ อันนี้เป็นแนวทางของผมนะ อ่ะอย่างสมมุติกีตาร์ตัวนี้มาใหม่ๆเลยนะครับ มาถึงปุ๊บผมถอดสายเลยนะครับ ผมจะไม่แบบถอดทั้งสายนะ คือถอดออกมาแล้วก็ง้างออกมาไว้อยู่ข้างๆนะครับ แล้วก็หาปากกาหรือแท่งอะไรก็ได้นะครับ สอดไว้ครับให้มันรั้งสายออกไปนะครับ เสร็จแล้วก็มาวัดคอนะครับ อุปกรณ์ก็คือตัวนี้นะครับ อ่าเนี่ยผมก็จะวัดก่อนเลยนะครับ เนี่ยวัดว่าให้มันแบบไม่กระดกไม่คอนนะ ก็คือแบบทำให้คอมันตรงก่อนนะครับ ผ่านไปนะพอได้คอที่ตรงแล้วเนี่ย เสร็จแล้วเนี่ยผมจะมาไล่หานะครับว่า fret ตัวไหนที่มันกระดกเยอะที่สุดนะ ผมจะไล่จะตั้งแต่ช่วงตรงนั้นไป อย่างเช่นตัวนี้มันจะกระดกที่บริเวณช่วงบาร์สิบสองซะส่วนใหญ่นะครับ ตอนนั้นผมจะใช้ตัวนี้เนี่ยแท่งตัวนี้นะครับ มีขายใน Shopee อะไรพวกนี้นะครับ อุปกรณ์ช่างของการทำกีตาร์โดยเฉพาะครับ เหล็กฉากตัวนี้นะครับ เอามาวัดแล้วก็ลองยกโยกดูไล่ๆดู หาไปหาไปนะครับว่าตัวไหนแบบกระดกเยอะที่สุดเราจะเริ่มจากตัวนั้นก่อนนะครับ คือบางตัวเนี่ยไม่ต้องปาดนะครับ บางตัวเนี่ยแค่ใช้แบบค้อนยางทุบป๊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 บมันก็ลงแล้วนะครับ ผมจะใช้ค้อนยางประกอบด้วยเท่าที่มันได้ แล้วมันยังกระดกอยู่ค่อยปาดนะครับพอเรารู้ว่าสมมุติตัวนี้มันกระดกนะครับ เราก็จัดการนะครับ ปาด อุปกรณ์ที่ปาดก็จะเป็นตัวนี้ครับ ตะไบช่างมีขายที่ มิสเตอร์ ดี ไอ วาย นะครับ ตัวนี้เราก็จัดการปาดเลยนะครับ แต่ว่าต้องติดสกอตเทปก่อนนะ ผมจะติดสกอตเทปทั้งทั้งตัวเลยนะครับ แปะกันรอยกันรอยทั้ง body ด้วยนะครับ อ่ะเสร็จแล้วก็เราก็วัดไปนะครับ ตัวไหนมันกระดกใช่ไหมเราก็ปาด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 ไปจนมันมันไม่กระดกแล้วนะครับ พอหลังจากปาดลงเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็ต้องไล่นะ ไล่ไปทีละ fret ทีละ fret เลยนะครับ เดินหน้าถอยหลังเดินหน้าถอยหลังสักสองสามรอบนะครับ เพราะว่าการที่ fret ตัวนึงอ่ะมันถูกปาดลงไปเนี่ยมันจะส่งผลให้ fret อีกตัวหนึ่งสูงด้วยนะครับ ดังนั้นก็ต้องไล่ไปไล่กลับด้วยนะครับ มันก็เลยแบบจะใช้เวลานิดนึง แนะนำเนี่ยช่วงสาม fret สี่ fret สุดท้ายนี่นะครับ มันจะ slope ลงจัดๆเลยนะ เวลาบางทีเราวัดแล้วมันปูดๆมาอยู่นะครับ มันยังก็แคกได้เนี่ย ไม่ต้องซีเรียสนะ มันได้นิดนึงนะครับ เพราะว่าช่วง บาร์ตรงนี้มันโค้งลงเห็นไหมครับอธิบายอาจจะงงนะต้องไปลองทำกันเองนะครับ พอเราปาดเสร็จเรียบร้อยนะครับผมก็จะใส่สายแล้วก็ลองแบบอลองเล่นดูทีละโน้ตทีละโน้ตไล่ไป เนี่ยจนแบบมันไม่บัดแล้วนะครับเราจะตั้งให้มันแบบเตี้ยที่สุดอะคือตั้งให้จนบัดเลยแล้วค่อยๆยกขึ้นนะครับพอเราปาดเสร็จแล้วเรียบร้อยนะเราก็คลายสายอีกทีนะครับ เสร็จแล้วก็ เราก็จะใช้เจ้าแท่งเหล็กตัวนี้ นะครับติดกับกระดาษทรายนะกระดาษทรายเบอร์หยาบเลยนะครับใส่มันแบบไม่ต้องลงน้ำหนักนะครับให้เฟดมันเท่ากันนะครับแต่เดี๋ยวตัวไหนมันกระดกยังกระดกอยู่เนี่ยตัวนี้ก็จะทำหน้าที่แบบ ปาดลงไปให้มันแบบเสมอ อ่าด้วยด้วยความที่เป็นกระดาษทรายหยาบเราต้องดูด้วยนะว่ามันกินเนื้อเข้าไปเยอะขนาดไหนนะครับให้มันแบบพอดีพอดีนะไม่ต้องให้มันกินลงไปเยอะนะไม่งั้นเฟดจะบางนะครับ นี่เจ้าตัวนี้นะครับเอาไว้เขาเรียกว่าตัวทำเรเดียน ก็คือให้เฟดมันแบบ มีความแบบโค้งนูนนะครับอะไรขอบๆที่มันแบบ เป็นเหลี่ยมเราก็จะใช้ตัวนี้ลบออกไปนะครับนี่มันจะมีฝั่งของเฟดจัมโบ้แล้วก็เฟด medium นะครับเราใช้ฝั่งของจัมโบ้นะครับแล้วก็ลงไปตรงนี้นะครับ ลงไปที่เฟด ถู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 ดูจนแบบไอ้ขอบที่มันเป็นเหลี่ยมมันหายไปละนะครับก็โอเคพอนะครับจบแค่นี้ พอทำ radial ของมันเสร็จเรียบร้อยเสร็จปุ๊บเนี่ยเราจะมาลงด้วยกระดาษทรายนะครับ กระดาษทรายผมก็จะใช้แบบยางลบใส่กระดาษทรายนะครับแล้วก็ถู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 เริ่มจากเบอร์สี่ร้อยนะครับแล้วไปหกร้อยแล้วก็ไปพันนะครับพันนี่คือละเอียดสุดก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับเฟดก็จะแบบเงาเงาวับวับนะครับ ผมจะใช้ น้ำยาวีนอน ที่เป็นหลอด อ่ามันจะเป็นแบบครีมสีชมพูนะครับก็เอามาสำลีมาปัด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 มันก็จะเงาวับ พอเสร็จเรียบร้อยปุ๊บเนี่ยบางตัวนะถ้าฟอยล์โรสข้างบนเนี่ยตรงเหล็กล็อกคอตรงนี้นะครับบางตัวมาเนี่ยมันยังสูงอยู่เราก็จะใช้ เจ้าตัวนี้เหมือนกันนะครับแต่เปลี่ยนเป็นกระดาษทรายขัดไม้แบบหยาบๆสีน้ำตาลนะเราก็ถอด ชุดตัวนี้ออกมาก่อนนะครับแล้วก็ ทำการ ถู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 ปาดมันลงนะครับปาดให้มันลง อตอนนี้ก็อย่าไปหนักมือมากนะครับก็ทำไปวัดไปดีๆนะครับเนี่ยตัวนี้ นะครับเนี่ยเหล็กตัวนี้ตัวนี้ก็ทำนะครับ เนี่ยตัวนี้ก็ทำมาปาดลงไปนะครับจะได้แบบ อ่าทัชชิ่งที่แบบเตี้ยมากเลยนะครับจับสบายนิ้วเล่นคอร์ดนี่แทบแทบไม่รู้สึกเลยว่าจับสายอยู่อะนะครับ โอ้โหแล้วก็ข้างในเนี่ยมันมันจะมีเหล็กอยู่บางทีนะเราก็จะใช้ตะไบพวกนี้ครับตะไบเหล็กออกไปด้วยมันจะมีเหล็กเดือยนิดๆโผล่มาแล้วก็ใช้ตัวนี้รับไปนะครับเป็นตะไบ ตะไบแบบนี้ อ่ะโอเค ไอ้เรื่องลับคมตรงนี้ผมไม่พูดถึงนะคือมันก็ทำง่ายๆนะครับ ตอนที่เรายังติดติดกระดาษพวกนั้นอยู่นะกระดาษเซฟพวกเนี้ย เราก็เอาตะไบนะแบบ ปาดลงมาอย่างเงี้ยฟืดฟืดนะครับแล้วก็อีกข้างหนึ่งแล้วก็ฟืดฟืดเข้าไปก็คือแบบจบละนะครับมันก็ไม่บาดนิ้วนั่นนี่ดูดิลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดเลยนะครับเนี่ยถูได้เลยครับไม่บาดนิ้วเลยส่วนตัวไหนที่เป็นกีตาร์ที่เป็น Tele นะ Tele มันจะเป็นเขาเรียกอะไรเป็น nut พลาสติก nut กระดูกอะไรพวกนี้ นี่ใช้ตะไบตัวนี้นะครับสอดร่อง นี่นะครับคมมากนะครับตัวนี้ของพวก ไอ้กีตาร์ที่เป็น Tele หรือว่าไอ้ Les Paul นะครับจุดๆตัวนี้คมมากนะครับต้องค่อยๆลงนะอุปกรณ์ทุกอย่างของผมเนี่ยอยู่ใน Shopee Lazada ทั้งหมดเลยนะครับไป search หาได้ง่ายๆอ่าเรื่องของ nut เสร็จปุ๊บปัดเงาอะไรเสร็จปุ๊บเฟดสมบูรณ์แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมก็จะมาใช้เจ้าตัวนี้นะ วัด อ่าตั้งให้มันแบบผมจะตั้งให้มันจนแบบต่ำจนจนติด bus ก่อนอะเอางี้แล้วกันคือเริ่มตั้งแต่ตั้งคอตรงก่อนพอล้างสายเสร็จปุ๊บใช่ไหมอ่าคอมันจะมีการดึงนะครับดังนั้นเราก็ต้องแบบตั้งขันคอให้มันตรงก็คือหมุนสวนมันขึ้นไปกีตาร์ก็จะแบบคอก็จะแอนขึ้นมาหน่อยนึงนะครับอ่าแอนตามไปด้วยเสร็จปุ๊บก็ได้คอที่ตรงปุ๊บผมก็จะมาตั้งไอ้ตัว อ่า Floyd Rose ตัวนี้หรือว่าตัว bridge นะครับให้มันต่ำต่ำซะจนมันติด bus ไปหมดเลยนะครับแล้วค่อยๆยกขึ้นเอานะทีละนิดทีละนิดจนกว่าจะพ้นนะครับ ก็จะได้ touching ที่ต่ำที่สุดของกีตาร์ตัวนั้นนะครับ อย่างตัวนี้ผมก็วัดได้ประมาณนี้นะครับวัดที่บาร์สิบสองนะ เนี่ยครับต่ำกว่ามาตรฐานตามในภาพเลย ทีนี้ผมก็ set up นะครับแล้วก็ปรับ intonation ก็คือตัวนี้ดีดสายเปล่าสายสามนะครับเป็นโน้ต G แล้วก็มาเล่นตรงนี้ G แล้วก็ตั้งไม่ให้มันเพี้ยนสูงเพี้ยนต่ำอ่ะคือให้มันแบบ ให้มันเท่ากับตอนสายเปล่าอย่างเงี้ย เนี่ยเท่ากันนะครับก็มาตั้งตรงตัวนี้เอานะครับเขาเรียกอะไรผมอาจจะจำศัพท์ผิดก็ได้นะผมไม่รู้แต่ผมติดปากไปแล้วนะผมจะเรียกมันว่า intonation นะครับเป็นอันจบนะครับ เรื่องเสียงออกทุกแก๊กอยู่แล้วนะครับ อ่ะก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะเช็คนู่นเช็คนี่นิดหน่อยนะครับแล้วก็ อ่าโอเคครับ set up ไปเรียบร้อยนะครับตัวนี้ก็จะได้อ่า touching ที่แบบ เตี้ยที่สุดเท่าที่เขาจะเตี้ยได้แล้วนะครับอ่าเสร็จเรียบร้อยอันนี้คือวิธีการ service เฟดงาน fret ของผมนะครับ 9Bas Music นะครับอ่ะหลังจากนี้ ต่อไปนะครับอันนี้จะรีวิวเจ้าตัวกีตาร์ตัวนี้แล้วนะครับผมมีกีตาร์เยอะมากนะครับเป็นแบบเกือบพันตัวนะต้องไปดูในเพจนะครับต้องไปดูในเพจง่ายๆก็คือดูในอัลบั้มรูปภาพนะครับจะมีกีตาร์ทุกยี่ห้ออยู่แล้วพร้อมราคาด้วยนะ